สวัสดีครับคุณผู้ชม สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะครับ วันนี้มาขายของนะครับ มีหลายอย่างเลยนะครับในสวนอยากได้อะไรก็ ทักมาได้เลยนะครับ โทรมาก็ได้นะครับ อันนี้จะเป็นช้างพลายนะครับ ต้นงามทรงดีเหลือเกิน 180 บาทนะครับ ส่วนอันนี้จะเป็น กล้วยไม้รองเท้านาลีนะครับ เหลืองกระบี่ครับ เหลืองกระบี่กำลังออกดอกเลย แต่ดอกถ้าส่งไปก็อาจจะร่วงนะครับ 250 บาทนะครับ กระถางละ 250 บาท รองเท้านาลีชนิดนี้อยู่ทางภาคใต้นะครับแล้วเหลืองกระบี่ แคทยาสวยมาก แคทยาคริสต์มาสครับ อันนี้ก็จะเป็นจักจั่น จักจั่นก็ยังมีอยู่นะครับกำลังมีดอกอยู่นะครับ สวยๆเลย180 150 บาทครับจักจั่น อันนี้ช้างดำนะครับ ช้างดำติดขอน ช้างดำดอกสีเหลืองนะครับเนาะ ออกสีเหลืองๆเขาเรียกช้างดำ แวนด้าสีม่วง สีแดง สีชมพูก็ยังมีอยู่นะครับ 150 บาทนะครับ ดอกกำลังฟูฟ่องเลย สวยหวานใช่ครับ สวยหวาน ต้น 150 บาทนะครับ สีมันก็สวยดีเนาะ เข้มๆเป็นตารางนะครับ พวกนี้เลี้ยงง่ายนะครับ ออกดอกตลอดปี ถ้าต้นสมบูรณ์แล้วก็ออกตลอดนะครับ อันนี้ก็จะเป็นช้างกระครับ ช้างกระ ช้างกระ 2 ต้นคู่ในกระถาง กำลังออกดอกหอมฟุ้งเลยครับ ต้นก็ใหญ่อยู่นะครับ แต่ว่าดอกจะห่างนิดนึง แต่กลิ่นหอมมากครับ กระถางนี้ช่อดอกจะแน่นหน่อย อันนี้เป็นต้นเดี่ยวนะครับ ต้นเดี่ยวทรงดีอยู่นะ ใบหนาแข็งดีนะครับ 180 บาทนะครับ ช้างกระ เดินมาโซนนี้คือแบบว่าหอมมากๆเลยครับ หอมช้าง หอม แวนด้า ไซส์เล็กก็มีนะครับ 150 บาทนะครับ แต่ว่ายังไม่ออกดอกนะครับเนาะ ยังต้นเล็กอยู่ แต่ว่าทรงใบสวยมาก เอาไปเลี้ยงต่อนะครับ ตัวนี้ยังไซส์เล็กนะครับ 150 บาท สายน้ำเขียวก็ยังมีอยู่นะครับชมพู ชมพูไม่เอ่ยชมพูอยู่นะหวานๆละเลื่อนะครับชมพูอ่อนๆ180 บาทนะครับสายน้ำเขียวชมพูที่ตุมๆก็ยังมีเยอะแยะเลยนะครับ สนใจก็ โทรมาได้เลยนะครับ ดอกพรึบพรับเลยครับ ห่อไปมันก็จะต้องมีฝ่อนะคุณผู้ชมช่วงนี้กำลังอันตรายนะครับเวลาส่ง ที่เป็นเม็ดๆก็มีนะครับนี่อมชมพูแล้วครับอมชมพูแล้ว สายน้ำเขียว180 บาทนะครับมัดหนึ่งนะครับเนาะก็จะมีประมาณนั่นแหละครับ 4-5 สาย อันนี้ก็เป็นสายม่วงเวียดนามนะครับกำลังออกดอกเลย สายม่วงเวียดนามจะแพงกว่าพวกนะครับ350 บาทมัดหนึ่งกำลังออกดอกเลยนะครับ ส่วนพวกนี้ก็จะเป็นอายเลสนะครับอายเลสใบช้างเลี้ยงแล้วงามมาก แวนด้าสีเหลืองก็มีนะครับกำลังดอกแบบว่าโอ้โห สลอนเลยครับช่อดอกนะ อายเลส180นะครับ แวนด้าเหลือง150 บาทดูคุณผู้ชมดอกทุกต้น งามๆเลยนะครับ150 บาทนะครับแวนด้า มัทฉะเหลืองก็บานอยู่นะครับแต่ว่ามัทฉะเหลืองมันต้นไม่ค่อยสวยเนาะผมก็เลยปลูกเอาไว้ แต่ก็มีดอกนะครับ ดอกออกเยอะมากเหมือนกันกำลัง ตุมๆก็มีบานๆก็มีมันจะไม่ค่อยสวยนะครับผมก็เลยปลูกไว้200 บาทนะครับ อันนี้เอื้องผึ้งหลวงกำลังออกดอกเลย หลายช่อเลยครับขอนนี้ 3-4 ช่อ ฟ้ามุ้ยยอดมะพร้าวครับ <laughs> ฟ้ามุ้ยป่านะครับแต่ว่าใบมันร่วงละกำลังฟื้นตัวอันนี้เอื้องคำติดขอน สนใจอะไรก็โทรมาได้เลยนะครับ 0882721656 นะครับ มีมากมายหลายอย่าง เอื้องคำเอื้องพึ่งฟ้ามุ้ยฝากกดติดตามด้วยนะครับอันนี้ก็จะเป็น เทียนส้มครับเทียนส้มค่อนข้างหายากหน่อย วิดีโอนี้ลาไปก่อนนะครับอยากได้อะไรก็โทรมานะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ